สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับพวกเราช่อง
สวัสดีครับผม
HAZAER นะครับ วันนี้เป็นหลังปีใหม่นะครับ ก็เราก็น่าจะลงคลิปไปแล้วสองสามคลิปนี่แหละเอ่ออันนี้เป็น อี พี ที่สี่ สี่สิบเอ็ดถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อี พี ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ผมก็มีเกมมาเล่นผมอ่าผมไปเดินริมโขงวันนั้นนะตอนริมโขงบึงกาฬนะครับแล้วผมไปเจอเกมเกมหนึ่งก็เขาให้ไอโยน
นู่นเนี่ย
โยนไอ้ตะกร้าแต่ของเราไม่มีตะกร้า ของเรามีแต่ไอ้ไอ้นี่เออโยนงมปุ๊บของเขาจะเป็นน้ำโคกเป็นเงินเศร้าบาทเป็นเบียร์เป็นยังไงให้โยนเขางมอะไรสิเดนั่นแต่ไอ้นี่เราเอามาประยุกต์ใช้ก็คือ เราจะโยนไอ้นี่
เข้าหัวหมาเข้าหัวหมา
เข้าหมา
โอ้โห
ชี้มาเร็วเออ ก็คือ ผมจะเราจะโยนนะครับ เราจะโยนเหมือนเหมือนงานวัดแหละ แต่อันนี้ผมประยุกต์ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือเป็นบทลงโทษนะครับ มันจะมีอยู่ดีของดีประมาณหนึ่งอย่าง หรือสองอย่างนี่แหละผมไม่สองน้องเมฆกับไอ้แบงค์ไม่รู้นะครับวันนี้น้องเมฆถือกล้องนะน้องเมฆกับไอ้แบงค์ไม่รู้ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันอะไรวางอยู่ตรงไหนบ้าง ก็คือเราผมเอาบทลงโทษของทหารนะครับ ที่ไอ้แบงค์มันชอบพูดให้ฟังนะครับ ก็คือท่า double jack จากคลิปที่แล้วนะครับใครอยากรู้ว่าท่า double jack ทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้รู้รู้กัน โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวมาหาคนแรกที่จะโยนก่อน มา
จะดับเบิลแจ็ค
เรา double jack นี่ไม่ใส่แถวเลยนี่โอ้ยเดี๋ยวแต่แปะอ่าน้องเมฆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะยันยิงเยาเออนะเอาไปดีกว่า
เออไปแพ้แพ้ที่สองบ่
หนึ่งฮะ เออแผ่นที่สอง
อ่า
หนึ่งสองสาม
อ่า
ผมที่สองโอเคน้องเมฆคนแรก ไปเริ่มกันเลยน้องเมฆนะสอง
เอางอน
มันใหญ่อีหลี
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กู
อ่านในว่าเราเดียวอ่ะ
เอ้ย เอ้ยนี่มันเสียงานวัดวะดิ
เออ
เจองานวัดครับผมมาเจองานวัดครับตากแบงตากแบง
เออ ไป เอาแล้วก็
เป็นเออเป็นรอบนี้เลย
ถึกถึกท่ามันแจ็คกูดูแม่ละ
เราได้แต่เกิดของได้ไหม
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเจองานวัดแบบทหารว่ะ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
มามาเปิดมาเปิดกัน
ก่อนจะส่งย้อนยากกับมือไป
แรกวันนี่
เอาเอาเมฆเปิดก่อนกันเลยเมฆเปิดก่อนนะครับ
ยังกะยาที่บ่แม่นท่าเดี๋ยวมันแจ็คเจ้า
โดนท้าดับเบิลแจ็ค
ยังอ่ะยังอ่ะ
เอ้ยเงินสดป่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เยโด
เอ้ ยรอดเลย
เงินสดเงินสดเดี๋ยวเราจะมอบอีกรอบเรามอบเดี๋ยวเงินสดต้องเรียกเราจะมอบทีหลังนะครับตอนเงินสดมาเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเงินสดเลยไอ้สัตว์
เยโดทำไมกูเนี่ยบ้าให้ดับเบิลแจ็คอีก
ท่าเดี๋ยวมันแจ็ค
ยกก่อนแล้วยกแล้ว
ยกยกแล้วยกแล้ว
ยกแล้ว ยักยกสิบยก
เดี๋ยวมันแจ็คเลย
วิดพื้นเอ้
เอ้
ยวิดพื้นสิบยกผมได้
ย
วิดปืนมันหน่อยเพราะต้องวิดปืนกลางแขนสิบยก
แบบใดอ่ะ
เออเรามาเฮ็ด
เออ แต่กูอยากรู้ว่า double jack กันเป็นก็ไผ
ฮะ
double jack นะแม่เนาะ
ชอบนักชอบนะดับเบิลแจ็ค
double jack double jack ว่ามึงสิบยกนี่หว่าเออ ไปก่อนเอาเอาเอาเดี๋ยวมึงมึง
ดับเบิลแจ็ค
มึงก่อน
กูก่อนกูวิดพื้นกลางแขนยังอ่ะ
วิดพื้นวิดพื้นกลางแขนสิบยกเด้อกูสิบอก
เฮ้ยต้องให้พลทหารที่ไหนเบิ่งก่อนที่จังไหน
เออเดี๋ยวเบิ่ง เออเขาทำจี หนึ่งสองสามหนึ่ง
สิบยกบ่าวนี่
หนึ่งสองสามสอง
ถ้าคุณเห็นจระเข้กางแขนแบบนี้รีบวิ่งหนีให้ไกลที่สุดเลยนะครับไม่อย่างนั้นคุณอาจจะโดนลูกหลงจากมันก็ได้
ไม่ได้กู
เอาลงไป
นะครับผมได้วิดพื้นสิบยกนะครับวิดพื้นกลางแขน
แต่ไอ้
ไง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สามหนึ่งเออ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
สองสามสอง
สอง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สามสาม
สาม
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สามสี่
สี่
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
ห้า โอ้ยตายกู
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามหก
หก อยากเบิ่งบักทัดเอาไปแจกอีกนะ
หนึ่ง สอง
สาม
สามเจ็ด หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามแปด
สอง
หนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม
สามเก้า ตอนนี้มันเก่งแล้วหนึ่งสอง
สาม
สามสิบ
เออ เข้าใจได้แล้วล่ะ
เฮ้ยเจอข่อยอยากเห็นท่าดับเบิลแจ็คมาก
อยากเห็นท่ามันแจกกันเดี๋ยวมาถึงเวลาไข่ไข่แม็กของเขาเรา
เดี๋ยวกูคิดกันเจ็ดเลยวะ คิดกัน มานี่หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ
เอ้ยเป็นทหารอีหลีป่ะดิ
ทหารดีบ่ดิ
คิดดูคิดดูคิดดู จำภาพไม่ได้ นี่หนึ่ง สี่สองสี่สามเดี๋ยวนะ
ทหารเกย์
ทหารเกณฑ์ว่าดิ
เออดีดิหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองเออ
เออ มาต่อไปทุกคนจะได้เห็นท่า double jack นะครับที่ไอ้แบงค์บอกว่าไอ้อยากโชว์นักโชว์หนานะครับโอเคนะพร้อมแล้ว สิบยกนะครับบทลงโทษ เอาไปโชว์ท่า double jack นี่
ปวดขาที่ท่าดิบอกเลย เอาหนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสอง สามสอง หนึ่งสอง อยู่ว่าอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อไงมันได้จิบเตือนเนี่ยเรา double jack
สามแล้วสามแล้วสามแล้วใช่หรอวะ
สามสาม
สองสามสี่หนึ่งโอ้ยยังไงวะกูเริ่มแล้วแม่ดิ
โอ้ทหารประเภทใด
ทหารเกย์
ทหารเกียร์ได้นี่ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เท่าไหร่หรอ
สี่สี่สี่
สามสี่วะสี่เออสี่
เออ
หนึ่ง
ยังวะ
ทหารเกย์
ว่าทหารประเภทใดวะนี่มึงลืมทำฝึกกับกวาง แล้วไปมึงถือแดกเงี้ยวๆเลย
หนึ่งสองสามห้า หนึ่งสอง สามหก หนึ่งสองไม่เก็บขาเราสามเจ็ด หนึ่งสอง สามแปด หนึ่งสอง สามเก้า สอง สามสิบไม่เก็บขา
โอเคนะครับสำหรับใครที่ถามบอกว่าเออไอ้บีแบงมันเลี้ยวมันกูบอกเมียงจะดับมันแจกมันแจกแค่นี้
เดี๋ยว ลองลองให้มึงเห็นมึง
เอา
ทีมยก
จากไหนนะ
นี่แล้วกระโดด
เออ
แล้วกระโดดเชือกมานี่ เออ โมเมนต์ไอ้เงี้ยพ่อกู
ฮะ
นั่งกัน
เออ
นี่แล้วกระโดดจึ๊บ
เออ
แล้วกระโดดอีกจึ๊บ เออ
แล้วก็
โดดเออแล้วกระโดด
ไอ้เหี้ย
แล้วกระโดด แล้วกระโดด
เออไม่ได้ไปฝึกกับเขานะครับเราไม่รู้ผมต้องอภัยขออภัยด้วยครับได้เลยของรางวัลตรงนี้เดี๋ยวไม่เอา
แห้งไง เมื่อหนามาเรียนน้ำมูกเลยวะ
นะครับ รางวัลน้องเมฆ รางวัลเงินสด หนึ่งหมื่นบาทนะครับผมขอมอบให้กับน้องเมฆ
อีอะไรแชมป์
เนี่ยรางวัลสำหรับผู้ชนะนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบให้กดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมท่า double jack ต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราชมเดี๋ยวไอ้แบงค์มันเร็วกลับมา อี พี หน้านะครับเราจะให้มันจัดท่าใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ
จูเมนทาเดบันแจ็ค
ที่มันท่า double jack อีกแล้วไปสำหรับคลิปนี้ครับ เราฮาเซอร์สวัสดีครับ